สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่กังหันลมเขายายเที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านบนแบบนี้วิวสวยมากนะครับ จะเห็นกังหันลมหมุนติ้วติ้วเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ คุณผู้ชมเขาสูบน้ำขึ้นมาจากเขื่อนลำตะคองนะครับ เอาน้ำมาเก็บไว้ในอ่างนี้ แล้วก็ไว้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ โดยการใช้เจ้ากังหันลมที่หมุนอยู่นั่นแหละครับ คุณผู้ชมครับในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากครับด้านบนลมพัดเย็นสบายครับ เพราะว่าอยู่บนภูเขานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นมีกังหันลมหมุนหมุนติ้วติ้วอย่างช้าๆนะครับ หมุนไม่เร็วนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็สวยงามนะครับ คุณผู้ชมใครอยากจะมาชมที่กังหันลมเขายายเที่ยงแห่งนี้ก็มาที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งอยู่ติดริมถนนมิตรภาพตรงช่วงของเขื่อนลำตะคองนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับสวยงามครับไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ